คำพูดคนอื่นไม่ใช่คุณค่าคุณ คุณเคยถูกนินทาหรือวิจารณ์ จนรู้สึกว่าคุณค่าของเราลดลงไหมครับ คำพูดเหล่านั้นเหมือนลูกธนูที่มองไม่เห็น คลิปนี้จะบอก สาม หลักการใช้ปัญญาและอุเบกขาเป็นเกราะป้องกันจากคำพูดที่ไม่จริง สาม วิธีปฏิบัติเพื่อรับมือคำวิจารณ์ นี่คือ สาม หลักปฏิบัติง่ายๆที่จะทำให้คำพูดลบๆของคนอื่น กลายเป็นอากาศธาตุไปในที่สุดครับ วิธีที่ หนึ่ง หลักการกรอง สาม ชั้น วิธีที่ สอง การสร้างวงกลมคุณค่า วิธีที่ สาม การฝึกหายใจให้ความว่างเปล่า จำไว้ครับว่าเราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนอื่นพูดได้ แต่เราควบคุมปฏิกิริยาของใจเราได้เสมอ กดดูวิดีโอเวอร์ชั่นเต็มตามลิงก์ที่แนบด้านล่างนะครับ เพื่อเรียนรู้หลักการกรองคำวิจารณ์ สาม ชั้น แล้วคุณจะพบกับความสงบในใจ แม้จะอยู่ท่ามกลางคน toxic ก็ตาม และทำให้คุณเข้าใจว่าคำพูดคนอื่นไม่สามารถกำหนดชีวิตคุณได้เลย